อัจจริตวา พรหมจริยัง อลัตถา โยภเนทนัง ชินะโกนจาวะ ชายันติ
วันที่ฟ้าเริ่มส่องแสงสำแดงให้เห็นเป็นคำถามเกิดแก่เจ็บตายซ้ำวนเวียนจนเห็นความเป็นไป
คีนมัจ เชวะ ปัสสเส เมื่อยังอยู่ในวัยหนุ่มสาว ไม่ทำตัว
ทุกสิ่ง
ไม่หาทรัพย์
นั้นสถิตสถานตั้งอยู่ไว้
ไม่ทำตัวให้ดี พอถึงวัยแก่เฒ่า
วันแตกสลายดับสิ้นไปไม่มั่นคง
พวกเขาย่อมซบเซา เหมือนนกกระเรียน
จากเจ้าชายสวรรค์ฟ้าทิ้งทุกสิ่งมา
ที่จับเจ้า อยู่ในเปลือกตม อันไร้ปลา
ป่าดง
พ่อแม่หวังพึ่งเจ้า ครูเล่าหวังเจ้าสร้างชื่อ ชาติหวังกำลังฝีมือ เจ้าคือความหวังทั้งปวง ขอนอบน้อมคุณพระศรีรัตนตรัย และขอความสุขความเจริญในธรรม จงบังเกิดมีแด่ท่านสาธุชน ที่กำลังเปิดคลื่นเสียงรับฟังจากสถานีวิทยุ พระพุทธศาสนาแห่งชาติจังหวัดพัทลุง ออกอากาศจากวัดลานแซะด้วยระบบความถี่ FM แปดสิบแปดจุดห้า และความถี่ หนึ่งร้อยสองจุดศูนย์ mhz ทุกคนทุกท่าน รายการธรรมะตอนเช้า วันนี้ตรงกับเสาร์ที่ สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ขึ้น เจ็ด ค่ำ เดือน สี่ วันนี้มีกิจนิมนต์ ไปทำบุญที่ป่า ซึ่ง มีประวัติเรื่องเล่า ป่านี้ คือโยมทศพลรักใหม่ หรือที่หลายคนรู้จักในนาม เจ้าของ ศูนย์การศึกษานาโพแก่ ที่ควนขนุนนี่ นิมนต์อาตมาไว้ แรกเริ่มเดิมทีท่านฝาก หรือว่าขอให้ช่วยนิมนต์ พระเถราจารย์ที่มีวิชาอาคม ก่อนนึกไปนึกมาหนึ่งละคือท่าน วัดเขาอ้อ บอกว่าวัดที่เคยมีเกจิอาจารย์ ที่ศักดิ์สิทธิ์ว่างั้น เขาอ้อบ้านสวน โคกโดนแต่โคกโดนนี่ติดกิจนิมนต์ แล้วก็ วัดดอนศาลา ก็ได้นิมนต์เป็นที่เรียบร้อยแล้ว <coughs> นะ ทำไมจึงต้อง นิมนต์พระ ที่ที่ที่เชื่อว่าเป็น เป็นวัดที่ เกี่ยวกับเรื่องของวิชาอาคมท่านว่างั้น คือ บอกว่าวันนี้จะทำบุญให้กับ บรรพบุรุษบริเวณนั้น ซึ่งอาตมาภาพเองก็ไม่ทราบมาก่อน ว่าที่นั่นมีประวัติเป็นยังไง บางคนก็เรียกบ้านพานปอ อยู่ ปากสะปันแตนี่ คือโยมเจเด็ดบอกว่าที่นั่นมีต้นไม้ แปลกอยู่ต้นหนึ่ง เป็นต้นยาง มีน้ำไหลลงมาจากยอดไม้ อาตมาก็เลยถามว่า มันมี บ่อบาดาลไม้ตรงนั้น เรียกมันมี ตอประปาแตกอยู่ไหมตรงนั้นแกบอกไม่มีในป่า จะมีประปาที่ไหนไม่มี แต่บอกว่าที่นั่น เคยมีประวัตินะ ตอนสงครามเก้าทัพโอ้ ประวัติศาสตร์ยาวนานเลย คือเรื่องของสงครามเก้าทัพนี่ จังหวัดพัทลุงเอง ก็เตรียมการต่อสู้เหมือนกัน คือเรื่องราวเล่าคร่าวๆนั่นก่อน ว่าในสมัยนั้นนี่ จังหวัดใหญ่ๆเช่นชุมพรชัยยาและนครศรีธรรมราช ก็ได้รับ <coughs> ผลกระทบจากการที่ข้าศึกคือ พม่า บุกมา ล่า ประเทศล่าเมืองขึ้น แล้ว ชาวเมืองชาวบ้านทหารต่างก็ต้องการที่จะสละ บ้านเมืองหลบหนีเข้าไปอยู่ในป่า แต่พอดีว่า มาถึงจังหวัดพัทลุงนี่มีพระ <laughs> ญาติโยมก็รู้จักดีอนุสาวรีย์ ที่ในเมืองพัทลุงนี่ก็มี พระภิกษุรูปหนึ่งท่านชื่อว่าช่วย หรือบางคนก็เรียกว่าพระมหาช่วย พระยาช่วยทุกขราช ในสมัยที่ท่านเป็นเป็นพระหรือเจ้าอธิการอยู่ ก็เชื่อกันว่ามีวิชาอาคม พระมหาช่วยจึง ช่วยกัน ให้กำลังใจ กับชาวบ้าน โดยจัดสร้างวัตถุมงคลต่างๆเช่นตะกรุด และก็ผ้าประเจียด แจกจ่ายให้แก่ ชาวบ้าน ทั้งข้าราชการและก็คนทั่วไปที่ ต้องการจะรักษาพื้นแผ่นดินเอาไว้ แล้วรวบรวม กำลังพลในสมัยนั้นได้ หนึ่งพัน คนโดยประมาณ รวบรวมอาวุธได้ แล้วก็ เชิญหรือว่านิมนต์พระมหาช่วย ขึ้นคานหาม พระพระมหาช่วยท่านก็ ไปกับพระยาพัทลุงคือขุนคางเหล็ก แล้วก็ชาวเมือง ออกไปตั้ง เรียกว่าตั้งทัพเตรียมรบกับทัพพม่า ทัพของเมืองพัทลุง และก็ทัพของพม่ามาเผชิญหน้ากันที่คลองท่าสมิท ตำบลท่าสมิทอำเภอชะอวดนครศรีธรรมราช เคยนำเสนอในรายการครั้งหนึ่งที่ บอกว่าวัดดนคลาน ตอนนั้นชาวบ้านก็ มีใจสู้เหมือนกัน แล้วก็อดีตสมภาร ของวัดดนคลานก็ มีความ ความศักดิ์สิทธิ์นั่นก็เชื่อ มีคาถาอาคมก็ ให้กำลังใจชาวบ้านแล้วก็ไปที่คลองเมืองขวางตรงนั้น มีประวัติอยู่ตามเรื่องเล่าของวัดโดนคลาน แต่ในที่นี้นี่กล่าวถึงตำบลท่าเสม็ดอำเภอชะอวด ก็คือคิดว่าหลายพื้นที่นะร่วมกัน ในการปกป้องผืนแผ่นดิน และต่อมา <coughs> ก็ ทางฝ่ายเหนือของไทยนี่ ก็ส่งกำลัง ทหารมา แล้วก็ไปโจมตี ทหารของพม่า คือกรมพระราชวังบวรมหาสุรสิงหนาถ ที่เสด็จจากราชบุรี แล้วก็ทรงนิวัตพระนครในเดือนมีนาคม สองพันสามร้อยยี่สิบเก้า สองสามสองเก้า ทรงปรึกษา กับพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกว่าขณะนี้เนี่ยทัพของพม่า มาทางกาญจนบุรี และก็ราชบุรี ถูกตีแตกพ่ายไปแล้ว ไทยเรานี่สมควรที่จะจัดทัพเข้าสู้รบกับพม่าซึ่งถือว่าเป็นโอกาสดี ในช่วงที่ข้าศึกอ่อนแอ ว่าแล้วก็รวบรวมกำลังพลเข้าโจมตีตามหัวเมือง ต่างๆพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกจึงมีพระราชโองการ ให้กรมพระราชวังบวรมหาสุรสิงหนาถ เสด็จยกทัพเรือลงไปปราบพม่าในทางใต้ ประมาณเดือนมีนาคมเนี่ยเดือนนี้ท่านก่อน ประมาณเดือนนี้แหละ แต่ย้อนกลับไปก็นู่นพศสองพันสามร้อยยี่สิบเก้านู่น กรมพระราชวังบวรมหาสุรสิงหนาถจึงเสด็จยกทัพเรือจำนวน ประมาณ สองหมื่น คน มากทีเดียว มาทางภาษาราชาศัพท์ก็เรียกว่าทางชลมารค ถ้าภาษาสามัญเราคือมาทางน้ำ <laughs> แล้วเสด็จไปถึงเมืองชุมพร มีพระราชบัณฑูร ให้พระยากลาโหมราชเสนา และพระยาจ่าเสนยากร ยกทัพหน้าไปยังเมืองชยา ทีนี้ฝ่ายของพม่ามีแกงวุ่นแมงยี่ แกงวุ่นแมงยีนี่กำลังจะยกทัพลงมาตีเมืองพัทลุง พอทราบข่าวว่า ของไทยมี กองทัพใหญ่มาจำนวนมาก แล้วก็เดินทางมาถึงชุมพรและชยาแล้ว จึงส่ง นาย ทหารที่ชื่อว่าเนเมียวคุงนรัต ให้ยกทัพพม่ามา ต่อสู้กับทัพไทยที่ชยา แล้วก็เกิดการสู้รบกันที่ชยาสุราษฎร์ธานี พระยากลาโหมราชเสนาและพระยาจ่าแสนยากร ยกทัพเข้าล้อมทัพของเนเมียวคุงนรัตได้ ทั้งฝ่ายไทยและฝ่ายพม่าก็ เตรียม ต่อสู้บ้างป้องกันบ้างเรียกว่าขุดสนามเพลาะกัน สู้รบกันในเวลาที่ฝนตกด้วย แต่ว่าการที่ฝนตกนั้นทำให้ปืนใหญ่ของไทยใช้งานไม่ได้ นะ ถ้าแรงมาโนเรียกว่าสู้ <laughs> ปืนสู้ยิงไม่ออก เนเมียวคุงนรัตของพม่าจึง ฝ่าวงล้อมหนีไปได้ นะ ส่วนตองพยุงโบเนี่ยตองพยุงโบคือนายกองของพม่า ถูกยิงตาย ในสนามรบ พระยากลาโหมราชเสนาของไทยและก็พระยาจ่าแสนยากรจึงยกทัพ ตามไปสังหารฝ่ายพม่า จำนวนมาก แล้วจับเฉลยพม่า มา ไว้ที่เมืองชุมพร กรมพระราชวังบวรมหาสุรสิงหนาถมีพระราชบัณฑูรให้บรรดาเจ้าเมืองรวบรวมราษฎร ที่หนีเข้าป่าให้กลับมาอยู่ในเมืองตามเดิม ส่วนแกงวุ่นแมงยี่ของพม่านี่ซึ่งเป็นแม่ทัพ ก็ กลับมาสมทบกับ ทัพของเนเมียวคุงนรัตที่ชยา พอรู้ว่าทัพของเนเมียวคุงนรัตพ่ายแพ้ ก็จึงถอยทัพหนีไปที่ จังหวัดกระบี่แล้วก็กลับพม่าไปในที่สุด นี่คือเรื่อง ราวย่อๆจริงๆประวัติศาสตร์นี่ มีบุคคลอะไรต่างๆมากมาย แต่ว่าเอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนท่านผู้ฟัง เนี่ย โยมเจเด็ดท่านก็เลยอยากจะทำบุญอุทิศให้กับบรรพชนเหล่านี้ด้วยนะณวันนี้นะ ที่ ที่บ้านปากสะตรงนั้น ญาติโยมที่ฟังรายการอยู่ใกล้ๆใกล้โยแก่ๆไปรวมบุญก็ได้ท่านผู้ฟัง <laughs> ไปฟังปลาสวดหรือว่าถวายภัตตาหารเพลกัน ทีนี้เมื่อถ้าพูดถึงการทำบุญนี่ เวลาทำบุญเรานึกถึงหรือประกอบ กิจกรรมอะไรบ้าง หรือว่าพิธีกรรมอะไรบ้าง อย่างแรกนี่ ก็ต้องนึกถึง บุคคลหรือว่า บรรพชนที่เราต้องการอุทิศให้ ว่าเป็นใครหรือทำในโอกาสอะไร ท่านผู้ฟังจะพบว่า เวลาทำบุญเนี่ยเราจะเขียนชื่อ ผู้วายชน หรือบรรพบุรุษต้นตระกูลใส่ในกระดาษ ใส่พาน แล้วก็พระคุณเจ้าท่าน ใช้ สายสิญจน์ เส้นสีขาวดำนะ พาดผ่านท่านก็สวด หรือบางครั้งก็พิจารณา อนิจจา เนี่ยคือเจาะจงให้ให้ถึงบุคคลนั้น หรือ ผู้ที่เราต้องการอุทิศให้เป็นพิเศษ นี่ประการแรก ประการที่สอง เราในฐานะที่เป็นลูกหลาน ต้องมา ตั้งจิตในใจว่าการที่เราทำวันนี้ทำทำไมทำเพื่ออะไร ก็ต้องระลึกว่าทำเพื่อ ความกตัญญูกตเวที กตัญญูคือรู้คุณ กตเวทีคือตอบแทนคุณ นี่เราต้องระลึกอย่างนี้ ไม่ใช่ว่าทำแบบว่า พอเป็นพิธีว่าหรือว่าสักๆว่าทำแต่ทำแล้วต้องระลึกว่าอ๋อ นี่ระลึกถึง คุณงามความดีหรือผู้มีพระคุณ ในครั้งการก่อน เป็นหน้าที่ที่ต้องทำด้วย เพราะถ้าเราไม่ทำแล้วใครจะทำ บรรพบุรุษของเรา ในวงตระกูลนี้อาจจะ แคบๆชื่อนั้นชื่อนี้แต่ว่าถ้าบรรพชนหรือว่าบุรพมหากษัตริย์ อันนี้ เราสามารถทำได้ทุกคน ทุกคนต้องมีความกตัญญูต่อแผ่นดินหรือชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ เป็นหน้าที่ ประการที่สาม เรามาแสดงออกถึงผู้ที่ยังอยู่ด้วยกันมีความสามัคคีในการทำบุญร่วมกัน นะบางคนก็มีการนัดหมาย ว่าทุกๆปีก็จะมาพบกัน นี่ นี่เข้ากึ่งกลางเดือนแล้วท่านฟัง อีกประมาณเดือนหนึ่งก็เดือนหน้าเนี่ย ก็จะสู่ เทศกาลสงกรานต์ โดยทั่วไปพี่น้องชาวปากใต้ของเรา ก็จะมารวมญาติกัน <laughs> แล้วก็ทำบุญ เนี่ยปฏิทินในแต่ละปีนี่ ญาติโยมก็นิยมทำบุญกันหลักๆก็ปีใหม่ สงกรานต์ เดือนสิบ เนี่ย สามช่วง ของปีนี่สามเดือนนี้ เดี๋ยวเดือนหน้าก็จะเริ่มอีกแล้ว ญาติโยมก็จะทำบุญกันเยอะเป็นพิเศษ ประการที่สี่ เมื่อเราทำบุญนี่ก็ถือว่าเราช่วยทำนุบำรุงพระพุทธศาสนา ให้อายุของพระพุทธศาสนานี่ ยืนยงอยู่ได้ นอกจาก มาพบปะญาติพี่น้องแล้วนี่ก็ถือว่า มาทำให้วัดอยู่ได้ด้วยการถวายภัตตาหารก็ดี การถวายไทยธรรมก็ดี หรือการถวาย สละ บริจาคจตุปัจจัย ในการก่อสร้างเสนาสนะปฏิสังขรณ์ พระคุณเจ้าท่านก็ได้ปฏิบัติศาสนกิจ ทำให้งานของศาสนานั้นต่อเนื่องสืบทอดไปได้ในยุคของเรา เมื่อหมดยุคของเราลูกหลานก็ทำหน้าที่ต่อไป ก่อนมาถึงยุคของเรา พ่อแม่ปู่ตายายท่านก็ทำมาเราจึงได้อาศัยใบบุญของพระศาสนา นี่ประการที่สี่ ประการที่ห้านี่ นอกจากทำให้คนอื่นแล้วทำให้เราคราวนี้ ตัวผู้ทำหรือเราเองนี่จะมีความสุขมีความสบายใจเพราะบุญเป็นชื่อของความสุข พระพุทธเจ้าก็ตรัสเอาไว้ชัดเจน ว่าการทำบุญนี่คือการทำความสุขสร้างความสุขสร้างกุศลให้กับตนเอง และให้ผู้อื่น บุญเป็นชื่อเป็นชื่อของความสุข ได้ทั้งทานศีลและภาวนาครบ เนี่ยห้าประการนี้ เป็นสิ่งที่เรามา นึกถึงในการทำบุญแต่ละครั้งแต่ละครั้ง แล้วก็ทำ ที่ไหนเมื่อไหร่ก็ได้นะเอาที่เราสะดวก บางครั้งถ้าเกิดว่าไม่ได้อยู่กับที่ เราอาจจะ ทำบุญหรือว่าปฏิบัติธรรมแบบสัญจรก็ได้ คือไปที่นู่นที่อื่นบ้าง <laughs> พระพุทธเจ้ายังสัญจรเลยธรรมะสัญจรเคยได้ยินคำนี้ไหมท่านกวาง พระพุทธองค์ในทรงเดินสายประกาศธรรม ทั้งพระองค์เองได้ส่ง พระสาวก ให้ประกาศประกาศธรรม คำว่าธรรมนี่หมายถึงสภาพที่ทรงไว้ ทรงอะไร ทรงกรรมความดี ทรงกรรมเรื่องของความดี ส่วนสภาวะคือสิ่งต่างๆที่มาเกี่ยวข้องกับเรา ทั้งในเรื่องของที่ดีและไม่ดี ถ้าไม่ดีก็ไปอบายหรือเวียนในวัฏทุกข์ ถ้าดีก็ เป็นบุญกุศล ประสบสุข สู่สันติต่อไป คำว่าธรรมหรือสภาพที่ที่ป้องกัน หรือทรงไว้คือป้องกันไม่เราตกนรก ป้องกันไม่เราตกอบาย ทางแห่งความเสื่อมนั่นเอง นี่คือลักษณะของธรรมที่ทรงเอาไว้ แล้วก็เป็นสัจจะหรือความจริง โดยเฉพาะพระอริยบุคคลมีพระโสดาบันเป็นต้นนี่ ท่านทรงทำเอาไว้เป็นอย่างดี กว่าจะบรรลุถึงโลกุตตรธรรมหรือมรรคผลนิพพาน นี่ลักษณะของธรรม ทรงความดีทรงคำสอนก็ได้ คำสอนของพระพุทธเจ้าอยู่ยงคง มา สองพัน กว่าปีมาถึงยุคเราก็เพราะว่ามีผู้ทรงเอาไว้ <laughs> ทรงแสดงธรรมพระแสดงธรรมพระเทศนาธรรม เราก็ฟังธรรมปฏิบัติธรรมรักษาธรรม ธรรมะของพระพุทธเจ้าจึงยังอยู่ เพราะเป็นความจริงความถูกต้องเป็นสัจจะเป็นกฎเป็นเกณฑ์ ต่อมาเขาก็ประยุกต์เป็น กฎหมายกติกาของสังคมให้อยู่ร่วมกันได้ ทั้งในสังคมและ ระหว่างประเทศ ก็ต้องมีธรรมในการรักษาหรือทรงความเป็นมนุษย์เอาไว้ ฉะนั้น การที่เราจะอยู่ที่ไหนเราก็สามารถที่จะมีธรรมะได้ จะสัญจรหรือว่าอยู่ ประจำที่ก็มีธรรมะได้เพราะเป็นสภาพ นะ แต่ว่าพระพุทธเจ้าก็ตรัสไว้ มีพระไตรปิฎกที่ ยืนยันจนถึงทุกวันนี้ว่าจรถภิกเวจาริกังพหุชนะอิตายะ พหุชนะสุขายะ โลกานุกัมปายะอัตถายะอิตายะสุขายะเทวมนุสสานัง ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย พวกเธอจงเที่ยวจาริกไป เพื่อประโยชน์และความสุข แก่พหูชน เพื่ออนุเคราะห์โลก เพื่อประโยชน์เกื้อกูลและความสุขแก่ทวยเทพและมนุษย์ พวกเธอจะได้ไปรวมทางเดียวกันสองรูป เหตุที่ว่าอย่าไปทางเดียวกันสองรูปเพราะว่าในสมัยนั้นนี่ พระอรหันต์มีแค่อกสิบ <laughs> ก็คือ เรียกว่า พระพุทธเจ้านี่ ใช้คนทำงานให้คุ้ม คือพระภิกษุรูปหนึ่งนี่มีความรู้มีความสามารถมาก ถ้าไป ที่เดียวกันก็เสียโอกาส ถ้ายกตัวอย่างให้ญาติโยมเห็นภาพชัดก็คือ สมมติว่าวัดวัดหนึ่ง มีพระภิกษุที่ ท่านมีความรู้มีความสามารถสามารถสวดมนต์หรือว่าแสดงธรรมทำหน้าที่ทางศาสนาได้เนี่ย เวลาโยมมานิมนต์ก็แยกงานกัน นะ หัววัดไปงานหนึ่งรองข้อไปงานหนึ่งรองเจ้าวัดไปงานหนึ่ง หรือว่า พระเกจิอาจารย์ <laughs> ไปทำพิธีวัดนู้นวัดนี้ใช่ไหม ถ้ามารวมกันงานใหญ่ๆนานๆสักครั้งหนึ่งได้ แต่ถ้าแยกกันไปทำหน้าที่นี่ศาสนาก็เจริญยิ่งๆขึ้นไป งดงามเบื้องต้นท่ามกลางที่สุดประกาศพรหมจรรย์ ทั้งอรรถะและพยัญชนะบริสุทธิ์บริบูรณ์สิ้นเชิง นี่พระพุทธเจ้าไปประกาศพรหมจรรย์ นะ ส่วนพระองค์เองก็ไปตำบลอุรุเวลาเสนานิคมตามพุทธประวัติ เนี่ย นี่คือการหมุนกงล้อธรรมจักร นะ ผู้ใดที่ไม่เหินห่างจากธรรมผู้นั้นจะมีความเจริญ นะ แล้วยังตรัสว่าดูก่อนพระดา ถ้าอยากให้พระพุทธศาสนา เป็นผู้นำ ก็ต้องเอาธรรมออกไปหาคน นะอยากให้ศาสนาพุทธเจริญก็ต้อง ให้คนประพฤติธรรม ซึ่งสอดคล้องต้องกับ กฎของมหาเถรสมาคมว่าด้วยคณะกรรมการฝ่ายต่างๆที่ ประกาศให้ ทุกวัดทั่วประเทศช่วยกัน ทำหน้าที่ในส่วนประกาศพระศาสนา จะมีการ ปกครองคณะสงฆ์หรือว่าการเผยแผ่ศาสนาในลักษณะหน้าที่ต่างๆเรื่องของการปกครองบ้างเรื่องของศาสนศึกษาบ้าง เรื่องของการศึกษาสงเคราะห์บ้าง เรื่องของการเผยแผ่ เรื่องของสาธารณูปการ เรื่องของสาธารณสงเคราะห์ นี่จัดว่าการทำให้ศาสนาเจริญ ส่วนการทำหน้าที่นี่ ถ้าโดย ตัวบทหรือว่า กฎตามลายลักษณ์อักษร ก็ทำหน้าที่ไปตลอด เว้นไว้กรณีต่อไปนี้ มรณภาพหรือว่าตาย <laughs> จบหน้าที่ หรือว่าลาสิกขา พ้นจากความเป็นพระภิกษุ ก็หมดหน้าที่ในการ <laughs> เผยแผ่ศาสนาในรูปแบบของนักบวช แต่ อาจจะเป็น อุบาสกอุบาสิกาที่ดีก็ทำหน้าที่ในลักษณะโน้นยังได้อยู่แต่ความเป็นภิกษุนี่ จะเป็นลายลักษณ์อักษรไม่ได้แล้ว หรือพ้นจากตำแหน่ง ในกรณีที่มีการเปลี่ยนแปลง แต่งตั้งตำแหน่งใหม่ หรือการ เปลี่ยนอะไรเนี่ย เรื่องของตำแหน่ง หรือลาออก หรือสมเด็จพระสังฆราชมีพระบัญชาให้ออก นี่ว่าโดย ตัวลายลักษณ์อักษร แต่ถ้าโดยหน้าที่นี่ ในความเป็นพระเราก็ต้องทำ หน้าที่กันไป ตามกิจ ที่ทำกันอยู่เป็นประจำอยู่แล้วท่านกวาง กิจหรือพันธกิจนี่ สามารถทำได้ทุกหน่วยงาน ทุกองค์กร ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ ทางวัด ทางโรงเรียน ทางหน่วยงานราชการต่างๆก็ร่วมด้วยช่วยกัน เพราะเป็นการส่งเสริมและประสาน งานพระศาสนา ทั้งในรูปแบบของศิลปะวัฒนธรรม แม้แต่การกีฬาก็มีธรรมะแฝงอยู่ในนั้น เคยพูดนะท่านผู้ฟังจำได้ไหมที่บอกว่า คนสมัยก่อนนี่เก่งนะเขาเอาธรรมะไปใส่ในกีฬา ข้อไหนรู้ไหม รู้แพ้ <laughs> รู้ชนะ รู้อภัย เนี่ยมีธรรมะอยู่ในนั้นนะ แล้วยิ่งกระทรวงศึกษาธิการนำธรรมะไปใช้ ในประกอบ วิชาการศึกษาก็ยิ่งดีไปใหญ่ เนี่ยต้องมี การวางแผนนโยบายต่างๆพัฒนาจัดการศึกษาให้มีคุณภาพมาตรฐานและประกอบด้วยคุณธรรม สามารถเรียนรู้ได้ตลอดชีวิต ไม่ใช่ว่าธรรมะจะเรียนเฉพาะ ช่วงวัยใดวัยหนึ่งของคน แต่ธรรมะสามารถอยู่ได้ในทุกช่วงของชีวิตและการศึกษา คนในสังคมจึงเป็นผลเป็นผลผลผลิต ที่มีคุณภาพต่อไป เป็นกำลังสำคัญของประเทศ เราจึงต้องมี พันธกิจที่ทำร่วมกัน แต่ในขณะเดียวกันเราต้องรู้จักยุทธศาสตร์ในการเผยแผ่ศาสนา สำคัญคือเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมเป็นมิตรกับผู้คน นอกจากเรียนรู้อย่าง การศึกษาที่เป็นตัวหนังสือแล้วเนี่ยต้องเรียนรู้ในการอยู่ร่วมกันทางด้าน จิตใจด้วย หมายความว่าต้องปลูกฝังค่านิยมให้ถูกต้อง ถ้าคนในสังคมมีค่านิยมที่ถูกต้อง เช่นศีลสมาธิปัญญาในการอยู่ร่วมกันเนี่ย เราก็จะเข้าใจได้ว่าการ ไม่เบียดเบียนตน ไม่เบียดเบียนผู้อื่นนี่เป็นสิ่งที่มนุษย์จะต้องทำ แล้ว ทำและต้องทำต่อเนื่อง <laughs> เรื่องของวัตถุสิ่งของเทคโนโลยีนวัตกรรมใหม่ๆที่ประดิษฐ์ขึ้นมาในสังคมเนี่ย อันนั้นมัน ดูเหมือนจะเห็นเป็นรูปร่างจับต้องได้ แต่ในเรื่องของนามธรรมหรือคุณภาพทางจิต เราจะเห็นได้ก็ต่อเมื่อว่า ปัญหาสังคมมันลดลง ถ้าเมื่อไหร่ที่ปัญหาสังคม คนทำผิดกฎหมายมากขึ้นหรือว่ามีการเบียดเบียนกันมากขึ้นนั่นแสดงว่า สังคมนั้นหรือกลุ่มนั้น อ่อนแอในเรื่องของศีลธรรม เรา ก็เรียนรู้ว่าควรจะเติมหรือเพิ่มในส่วนไหน แต่ไม่มีลด ธรรมะหรือศีลธรรมไม่มีลดมีแต่เพิ่มเข้าไปเติมเข้าไป พัฒนาจิตใจให้ดียิ่งขึ้นไป นะ นี่ข่าวล่าสุดปัญหาของสังคมตอนนี้ก็คือเรื่องของ การทุจริตคอร์รัปชัน วงการสีกากี ปัญหามาจากอะไรปัญหามาจากเรื่องของการ แย่งชิง สิ่งที่เป็นลาภยศ หรือว่า เรื่องของ ตำแหน่งเรื่องของอำนาจ แต่ถ้าคนเข้าใจธรรมะนี่ จะมองว่าการทำหน้าที่ <coughs> โดยไม่ทุจริต โดยการซื่อสัตย์สุจริตไม่คดโกงนี่ เป็นสิ่งที่ทุกคนควรกระทำในทุก กลุ่มทุกองค์การทุกหน่วยงาน คนโบราณเขาพูดเอาไว้ว่าอะไรนะ ซื่อกินไม่หมดคดกินไม่นาน แต่บางคนอาจจะแย้งว่าถ้ากินของราชการนี่กินนานๆ กินได้ไม่หมด อืม หรือบางคนอาจจะแย้งแบบพานๆว่า คดข้าวเยอะๆตักอาหารมากๆแบบบุฟเฟ่ต์ ตักมากๆกินได้นานๆกินได้เยอะ <laughs> แต่ในความจริงเนี่ยท้องของเราหรือกระเพาะ มี ปริมาณที่จำกัด ถ้ากินเยอะเกินไปก็จะท้องแตกตายแบบชูชก <laughs> เนี่ย ทุกอย่างก็จะใช้ธรรมะทั้งหมดทั้ง ความพอดีความพอ ความพอดีความประมาณ ในการกิน โดยเฉพาะไม่กินสินบาทค่าสินบน รักษาความ สุจริตบริสุทธิ์ยุติธรรมเอาไว้ เนี่ย แล้วก็ต้องมี การคบกัลยาณมิตรเพื่อนที่ดีมีเพื่อนดีเหมือนมีมีมีเกลือที่ดี หลวงพ่อพุทธทาสบอกว่าธรรมะสี่เกลือ ถ้ามีเกลือดีไปที่ไหนเราก็จะ มีความสุขมีความเจริญสี่เกลือที่ว่าคืออะไร หนึ่งสติความระลึกรู้ สองสัมปชัญญะ ความรู้สึกตัวทั่วพร้อม สามสมาธิความตั้งใจมั่น สี่ปัญญา ความรอบรู้ในสิ่งที่ควรรู้ในสิ่งที่ถูกต้อง ถูกต้อง ด้วยความชอบประกอบการในการทำกิจหน้าที่ เนี่ยถ้ามีเกลืออย่างนี้นี่ อยู่ที่ไหนก็มีชัยไปที่ไหนก็มีโชค ชีวิตก็จะมีแต่ความเจริญยิ่งขึ้นไป เอาละเวลาของรายการก็มาถึงช่วงท้ายแล้ว ขออนุโมทนากับการติดตามรับฟัง ด้วยอำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยคุณงามความดี ที่ญาติโยมทั้งหลายได้อบรมสั่งสมมา ก็ท่านมีความสุขกายสบายใจยิ้มได้เมื่อภัยมาไม่โศกาเมื่อทุกข์มี จงยินดียิ้มรับกับทุกสิ่งที่เข้ามาในชีวิตไม่ว่าจะดีหรือร้ายก็ต้องใช้ธรรมะในการทำหน้าที่ และขอให้ท่านคิดหวังสิ่งใดโดยชอบประกอบด้วยธรรมไม่เหลือวิสัย ขอสิ่งเหล่านั้นจงสำเร็จทุกคนทุกท่าน พบกันใหม่อีกครั้งพรุ่งนี้วันพระ
เป็นพิน
วันอาทิตย์
แต่สายพิณที่ตั้งขึงเธอบิดให้ตึงจนมากไป
เจริญพร
ถึงคราวดีดเล่นสายคงขาดพึงไปในไม่นาน
อัจจริตวา พรหมจริยัง อลัตถา โยภเนทนัง ชินะโกนจาวะ ชายันติ
วันที่ฟ้าเริ่มส่องแสงสำแดงให้เห็นเป็นคำถามเกิดแก่เจ็บตายซ้ำวนเวียนจนเห็นความเป็นไป
ขีนมัจ เชวะ ปัสเส เมื่อยังอยู่ในวัยหนุ่มสาว ไม่ทำตัว
ทุกสิ่ง
ไม่หาทรัพย์
สถิต
ไม่ทำตัวให้ดี
ตั้งอยู่
พอถึงวัยแก่เฒ่า
วันแตกส
พวกเขาย่อมซบเซา
ไปไม่มัน
เหมือนนกกระเรียน
จากเจ้าชายสุวรรณ
ที่จับเจ้า อยู่ในเปลือกตม
ทุกสิ่งมาเข้าป่าดง
อันไร้ปลา
ทิ้ง
พ่อแม่หวังพึ่งเจ้า ครูเล่าหวังเจ้าสร้างชื่อ ชาติหวังกำลังฝีมือ เจ้าคือความหวัง